สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nevis Man นะครับผมผมติ๊บเองครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาทั้งหมดประมาณ สี่ห้า ทุ่มแล้วนะครับผมผมจะพยายามพูดได้เบาที่สุดนะเพราะว่าเดี๋ยวไปรบกวนคนข้างบ้านเขานะเพราะว่าห้องนอนเขาติดใกล้กับห้องผมที่กำลังถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาที่พายุกำลังจะมาแล้วด้วยลมแรงมาก ถ้าเสียงจากกระจกเอข้างหลังเนี่ยคือ ดังก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าลมมันกระแทกกับประตูหน้าต่างนะครับผม โอเคเข้าเรื่องกันดีกว่าวันนี้ผมจะมา reaction teaser นะครับเมื่อปล่อยมาเมื่อสี่ชั่วโมงที่แล้วเป็น teaser ของซีรีส์ครั้งหนึ่งที่รักนะ The Best Story นะครับผมเป็น Official Teaser นะครับผมจะเป็นไงไปดูกันเลย เปิดมาด้วยแบบคลาสสิก
เพิ่งรู้ว่าการแอบชอบใครสักคน มันทำให้เรารู้สึกดีมากๆเลยนะ เราว่าบางทีมันอาจจะมากกว่าคำว่าชอบแล้วก็ได้
ดิว
ถ้ามึงอยากรู้อะ ว่าไอ้ดิวมันชอบเฟิร์นไหมอะ มึงก็ไปบอกชอบไอ้ดิวเลยดิ
และฉันเป็นคนที่ประทับ
ความรู้สึกที่ไม่สามารถบอกได้
ใจ เธอเช่นกันแต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดไป
เฟิร์นมีเรื่องจะต้องบอกค่ะ
เอ้า มึงทำแบบนั้นเพื่ออะไรวะ
ได้แต่ยิ้มให้เธอ
ทรงผมใหม่
เบาๆอยู่ในมุม
เราจะเห็นลุคแบบแสกแต่นี่
ที่เธอไม่สนใจ
ยุคของตัดให้เด็กออกมาไว้หน้าม้า
มองดูเธอไกลๆอย่างนี้ต่อไป มองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมตรงนี้ ก็พอแล้วไม่
อีกไม่กี่วันเราก็จบแล้วอะ
แค่ไม่ได้ในความหวังดีแค่ได้ชมเธออยู่ตอนนี้
หรือว่ามึงจะปล่อยมันไปอยู่ที่อื่น แล้วมึงไม่มีโอกาสบอกมันอีกเลยนะเว้ย
ก็ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอ
แอบเก็บความรู้สึกไปด้วยกัน การละครั้งหนึ่ง The Best Story ที่รักนะครับ เริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ เก้า กรกฎาคมนี้นะครับเป็นเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับบน LINE TV เท่านั้นนะครับผมไม่ชอบเลยอะแค่เปิดแบบ teaser มาก็แบบเป็นเปิดตัวอย่างมาแล้วก็แบบมีน้ำตาแล้วอะหลายคู่เหมือนกันแอบรักกันต่อๆกันรอติดตามชมนะครับความรู้สึกชอบความรู้สึกรักนะครับแล้วก็แต่ไม่กล้าบอกก็คือเป็นของ อาการของความของคนเราที่กำลังแอบชอบอยู่นะ แต่ที่เห็นแน่ๆก็คือเหมือนมีการปรับทรงผมลงใช่ปะทำให้มันแบบเป็นดูเด็กมัธยมมากขึ้นถ้าผมพูดพูดผิดยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะแค่ใน teaser ก็แบบเสียน้ำตากันแล้วอะทุกคนลองดูนึกดูดิ แล้วไม่อยากนึกเลยว่าเราไปดูในซีรีส์จะขนาดไหนอะแค่ teaser ปล่อยออกมาผมยังแบบ อ่า จะพูดยังไงดีวะทุกคน เอาเป็นว่ารอดูวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้แล้วกันนะครับ เป็นสี่ตอนสี่ทุ่มนะครับ บน LINE TV นะครับ อย่าลืมไปติดตามชมครั้งหนึ่งที่รักนะครับผม เก้า กรกฎาคมนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ และก็อย่าลืมติดตามชม ช่อง Nameless Man นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย